นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกอบชุดบ่อปลานะครับเป็นชุดสกิมเมอร์สะดือเทียมนะครับนะสำหรับบ่อปลา 2-3 ตันนะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่บ่อปลา 1 ตันก็ใช้ได้นะครับนะจะเป็นปั๊ม 5,500 ลิตรนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายก่อนเบื้องต้นว่ามันจะมีตัวไหนขนาดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมซื้อไปนะครับหรือต้องการประกอบทำเองจะได้ทำได้นะครับนะสามารถตัดท่อต่างๆได้ตามนี้เลยนะครับหรือใครไม่ต้องการทำเองก็สามารถซื้อที่ผมได้โดยสามารถสั่งซื้อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับใน Shopee แล้วก็ Lazada ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีมากนะครับสำหรับชุดสกิมเมอร์สะดือเทียมของผมนะครับเพราะว่าจะได้ตัวสะดือ2ตัวแล้วก็สกิมเมอร์4ตัวนะครับจะเป็นสกิมเมอร์หน้าจาน 3.9 นิ้วนะครับหรือเรียกกันทั่วไปว่าสกิมเมอร์หน้าจาน4นิ้วนั่นเองแต่จริงวัดได้มันจะได้ 3.9 นะครับมันจะไม่ใช่4นิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต่อท่อ6หุ่นนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับจะเป็นท่อขนาด6หุ่นนะครับตัวนั้นความยาวเท่าไหร่เอ็ม
40ครับ
40 เซนจำนวนกี่เส้นครับ
10เส้นครับ
10ไม่ถึงนะ
8เส้นครับ
เป็นท่อ40 เซนจำนวน8เส้นนะครับนะแล้วก็จะเป็นท่อ6หุ่นนะครับนะความยาว6เซนหรือเปล่าไม่ตัวสั้นนะนั่นแหละ
ตัวนี้5เซนครับ
5 เซน5 เซนจำนวน8เส้นนะครับตัวนี้คือจริงๆแล้วมันใช้ไม่ถึงหรอกแต่ว่าเราจะแถมไปให้นะครับนะแล้วก็จะเป็น3ทางนะครับ6หุ่นจำนวน5ตัวนะครับแล้วก็เป็นข้องอ6หุ่นจำนวน3ตัวนะครับแล้วก็เป็น ต่อ6หุ่นเกลียวนอกจำนวน1ตัวนะครับตัวนี้เลยจำนวน1ตัวนะครับแล้วก็สกิมเมอร์นะครับหน้าจาน 3.9 นะครับหรือว่า4นิ้วนั่นเองนะครับเรียกกันภาษาศัพท์ทั่วไปคือหน้าจาน4นะครับแต่จริงๆแล้วมันหน้ากว้าง 3.9 นะครับต่อท่อหุ่นจำนวน2ตัวแล้วก็สะดือเทียมนะครับ เหมือนกันหน้าจานเท่ากันเลยจำนวน2ตัวนะครับนะ จำนวน4ตัวต้องขออภัยครับเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเหมาะสำหรับใช้กับปั๊มโซโบ7200นะครับหรือว่าโซโบ5,500 ลิตรนั่นเองนะครับชื่อรุ่นนะครับ7200เนี่ยจะเป็นชื่อรุ่นนะครับนะ ตัวปั๊มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการวิธีการต่อใช้เลยอันดับแรกนะครับหยิบปั๊มออกมานะครับเราถอดฝาจุกออกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับถอดออกก่อนเลยใครที่จะต่อเข้ากับสกิมเมอร์สะดือเทียมนะครับ หลังจากนั้นนะครับนะให้เราต่อ ตัวท่อก่อนเลยครับเริ่มต่อก่อนเลยเราจะต่อจากจุดไหนก่อนก็ได้นะครับต่อให้เป็นตามแบบในคลิปแล้วก็ตามภาพนะครับต่อเลยครับ หยิบท่อมาใส่3ทางก่อนโอเคตัวกลาง3ทางก่อน แล้วก็เดือยนะแล้วก็3ทาง3ทางนะครับแล้วก็เดือย แล้วก็3ทาง ประมาณนี้ให้มันไขว้กันนะครับหลังจากนั้นก็มาต่อหัวฝั่งนี้ต่อนะครับจะเป็น3ทาง แล้วก็เดือยครับ แล้วก็3ทาง แล้วก็ข้องอครับเดือยใส่เดือยแล้วก็ข้องอ เดือยแล้วก็ข้องอ นะ โอเคทีนี้เราก็ ต่อใส่เลยครับใส่ท่อตัวนั้นเลย เอาท่อต่างๆนะครับมาเสียบนะครับ เสียบเข้าไปเลย ตัวนี้บ่อสำหรับบ่อไม่ใหญ่มากนะครับนะประมาณ 2-3 ตันนะครับแต่สามารถใช้กับบ่อ1ตันได้เช่นกันนะแต่ถ้าเกิดใช้กับบ่อ 4-5 ตันก็แนะนำว่าถ้าเกิดปลาไม่เยอะก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าปลาเยอะไม่แนะนำนะครับถ้าปลาเยอะต้องอัปเกรดให้มันใหญ่กว่านี้นะครับทั้งปั๊มแล้วก็ตัวท่อเลยแต่ตัวสกิมเมอร์สะดือใช้ได้นะครับนะตัวสกิมเมอร์สะดือตัวนี้รองรับปั๊มรองรับท่อเนี่ยรองรับปั๊มน้ำเนี่ยได้ถึงประมาณเกือบ10,000 ลิตรเลยนะครับสำหรับสกิมเมอร์2สะดือ4นะครับ นะ ต่อไปเลยครับ ให้ท่านผู้ชมต่อตามแบบนี้เลยนะครับหรือไม่ก็ต่อตามภาพก็ได้นะครับนี่คือวิธีการต่อตัวนี้ตัวนี้ขายดีมากๆนะครับต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าราคาเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยราคาจะค่อนข้างถูกนะครับสกิมเมอร์2สะดือ4นะครับจะขายดีมากตัวนี้นะครับทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลยตอนนี้ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อท่อตัวนี้ครับนะท่อ40 เซนเหมือนกันนะแล้วก็ใส่ข้องอ ใส่เดือย แล้วก็ใส่ข้องอเหมือนเดิมครับข้องอตัวนี้ไว้สำหรับปรับระดับให้พอดีกับปั๊มนะครับมีหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องใส่ข้องอแบบนี้นะคือเราต้องปรับระดับให้มันได้ความสูงของปั๊มเห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ปรับระดับให้มันเตี้ยลองเรียบกับพื้นดู เห็นไหมฮะมันจะเข้าปั๊มไม่ได้นะครับมันจะต้องท่อมันจะเอียงนะครับเราก็เลยใช้ตัว S ตัวนี้ในการปรับระดับเห็นไหมฮะมันจะปรับได้นี่พอดีเลยเห็นไหมครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ ปลอกขุนเกลียวนอกครับหมุนเข้าไปเลยนะครับแนะนำว่าให้ใช้เทปพันเกลียวพันก่อนนะครับนะเพราะว่ามันจะหลุดง่ายตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วก็ต่อตัวที่จะต่อเข้ากรองด้วย ตัวนี้นะครับตัวเสียบตัวนี้นะครับใช้กับสายยาง1 นิ้วนะครับในการที่จะเสียบเข้าถังกรองนะครับนะในร้านผมก็มีชุดถังกรองที่เสียบตัวนี้ได้พอดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นสามารถใช้ได้นะครับชุดถังกรอง30 ลิตรหรือว่า60 ลิตรก็ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับเมื่อต่อเสร็จมันก็จะได้รูปแบบประมาณนี้นะครับขออนุญาตถ่ายเป็นภาพมุมเดียวนะครับตอนนี้นะครับผมถ่ายเป็นวิดีโอมุมเดียวเพื่อที่จะได้ไม่เวียนหัวเวลาที่ท่านผู้ชมต่อจะได้ดูกันง่ายๆนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่าเมื่อต่อเสร็จนะครับ standard เลยจะได้ความสูงความยาวเท่าไหร่นะครับตลับเมตรด้วยครับผม มาดูความสูงกันก่อน ความสูงเท่าไหร่ครับ
54ครับ
ความสูงปลายสกิมเมอร์นะครับ54เท่ากับตัวนี้เหมาะกับระดับน้ำประมาณ52 เซน นะครับความสูงของน้ำ52 เซนถ้าเกิดความสูงของน้ำต่ำกว่า52 เซนท่านผู้ชมจะต้องตัดท่อของสกิมเมอร์ ถ้าเกิดความสูงของน้ำสูงกว่า52 เซนท่านผู้ชมจะต้องซื้อท่อมาเพิ่มนะครับท่อหุนมาเพิ่มความสูงเอาอีกทีหนึ่งนะครับนั่นคือวิธีการเพิ่มความสูงหรือลดความสูงนะครับเพราะฉะนั้น standard คือความสูงของน้ำควรอยู่ระดับ52 เซนนะครับมาดูความกว้างครับผม
114ครับ
ความกว้าง114 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องใส่กับบ่อที่มีความกว้างตั้งแต่115 เซนติเมตรขึ้นไปจนได้ไปถึง2 เมตรเลยนะครับความกว้างนะครับนะเราจะใส่ต่ำกว่า115ไม่ได้ถ้าเกิดบ่อท่านผู้ชมต่ำกว่า115ความกว้างนะครับต่ำกว่าให้เราตัดท่อออกนะครับเพื่อให้ความกว้างมันลงได้สำหรับบ่อของท่านผู้ชมในบ่อนั้นๆนะครับนะนี่คือความกว้างนะครับ154
114
114 114 เซนติเมตรนะครับ114 เซนติเมตรคือความกว้างนะครับนะโอเคมาต่อครับทีนี้ความยาว ของท่อนะครับของท่อตั้งแต่สกิมเมอร์ตัวสะดือตัวสุดท้ายนะครับ ถึงปั๊ม
147ครับ
147 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีบ่อต่ำกว่านี้ก็ต้องตัดท่อนะครับใครที่มีบ่อยาวกว่านี้ก็ต้องเพิ่มท่อหรือไม่ต้องเพิ่มท่อก็ได้ร้อยเท่าไหร่นะ
47ครับ
147 สามารถต่อได้ถึงบ่อ2 เมตรเลยนะครับนะเพราะว่าเราไม่ต้องเอาชิดขอบบ่อนะครับเราไว้กลางๆมันจะดีกว่านะครับนะส่วนใครต้องการเพิ่มความยาวหรือเพิ่มความสูงก็สามารถ ตัดได้เพิ่มท่อได้ตามที่ผมแนะนำได้เลยนี่คือชุดสกิมเมอร์2สะดือ4หน้าจาน 3.9 นิ้วนะครับสำหรับบ่อ 2-3 ตันนะครับแต่ว่าสามารถใช้กับบ่อ 1 ตันได้เช่นกันหรือถ้าเกิดว่ามากกว่า 3 ตันก็ต้องเพิ่มขนาดปั๊มนิดนึงนะครับนะให้มันใหญ่กว่านี้นะครับนะสามารถต่อได้เข้ากับถังกรอง 30 ลิตร แล้วก็ 60 ลิตรเลยนะครับตัวนี้สามารถใช้สายยาง 1 นิ้วในการต่อเข้าถังกรองนะครับ นะก็จบไปแล้วกับชุดสกิมเมอร์สะดือเทียมชุดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับด้านหลังเราที่เป็น background จะเป็นอาหารปลาซากุระนะครับตอนนี้ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในราคาที่ถูกที่สุดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครต้องการซื้อสามารถ กดเข้าลิงก์ไปใน Shopee Lazada ใต้คลิปผมได้เลยนะครับหรือไม่ก็สามารถสั่งมาทางผมโดยตรงทางเพจนายตัวเองอุปกรณ์ปลาสวยงามหรือไม่ก็ add ไลน์ถามผมได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำทุกอย่างนะมีทั้งอาหารปลาคาร์ฟทั้งอาหารปลาทองมีทุกสูตรนะครับทั้งแบบเม็ดแบบจมแบบลอยนะครับเร่งโตเร่งสีเร่งทั้งสีเร่งทั้งโตนะครับเรามีแนะนำให้ทุกสูตรเพราะฉะนั้นใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถปรึกษาผมได้ ได้ทั้งซื้อและไม่ซื้อผมไม่ว่าเลยผมให้คำปรึกษาทุกท่านยินดีจริงๆนะครับที่จะให้คำปรึกษาทุกท่านไม่ว่าจะซื้อของผมหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่นะครับผมไม่เคยปฏิเสธการตอบคำถามทุกท่านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อสินค้าจากผมแล้วเอาไปใช้ รบกวนอ่านดูคลิปนะครับดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับผมจะอธิบายค่อนข้างเยอะเลยละเอียดมากในคลิปนะครับมีบางท่านซื้อไปแล้วไม่เข้าใจแต่ไม่เคยดูคลิปผมเลยนะครับแล้วก็มาด่าผมว่าแบบนี้ใช้ไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ พอผมให้ดูคลิปก็อ๋อวิธีใช้แบบนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องดูคลิปดูรายละเอียดที่ผมลงไว้ด้วยนะครับทุกอย่างจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นจุดที่สามารถใช้ได้หรือไม่ได้พวกนี้เราจะต้องดูรายละเอียดนิดนึงนะครับวันนี้นายตัวเองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับเอาใหม่เอ็มไหวใหม่ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ